สวัสดีจ้าพี่น้อง ฮอดบ้านแล้ว เป้ย อันเห็นสาดตากตะลงตะเลงนี่สิบ่แม่นหยังเด้พี่น้อง สาดปูอยู่ในเฮือนนั่นแหละ ฝนตกมาบางงานนี่ท่วมในเฮือน เฮือนแคทนี่แหละ ตัวแคทนอนนี่ ปู่กับย่าเพิ่นก็เลยได้รื้อสาดออกมา น้ำท่วม ปู่เพิ่นก็เฮ็ดถ่านไว้ใช้ เฮ็ดเตาถังเพิ่น <coughs> เพิ่นเสร็จนั่นเสร็จนี่ เพิ่นก็มาเฮ็ดเตาถังไว้ใช้ หาถ่านไว้ใช้ ไป แคทพาไปเบิ่งย่ากับปู่เพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่ข้างหลัง มาอยู่บ้านก็สิถ่ายอัปเดตให้เบิ่ง เอา อีหยังเป็นหลังตะเหมาะจะแมะอยู่นำมื้อนี้ มันปู สิได้เก็บออกเบิดแล้วนี่กะ เก็บออกเรียงขึ้นให้มันเบิด ย่านงู เมื่อวานย่าก็ว่าเห็นงูเห่าบ่ ฝนมันตก บัดทีนี้มันมีกองไม้กองหยังมันก็มาส้น อ๋อ ย่าเพิ่นเลี้ยงห่าน ทางนี้เป็ด ทางนี้ ใส่เบิ่งดูหลังเป็นอีหยัง อ๋อ หลังนี่ไก่ไข่ หลังนี่ไก่ไข่ หลังนี่น่าจะเป็นไก่บ้านธรรมดาเฮา เนี่ยเพิ่นก็เคลียร์ข้างหลังออก แคทก็สิได้ กับปู่สิได้เคลียร์ออกไม้ อันนี้ มื้อนี้ เคลียร์ออกให้มันสะอาด ย่านงู เพราะว่าฝนตกมาแล้ว มันมาหลีมาส้นนะจ๊ะ ต้นอ้อยต้นอันนี้ย่าเพิ่นก็ปักทิ้ง จักสิหวานบ่ บักม่วงแคทก็เบิดละ ป้าด เบิ่งบักนาวปู่ มันหล่นบ่นี่แม่ หรือว่าบักต้นมันทิ้ง เอาขี้งามันออก งามันกว้างหลายพี่น้อง มันแบบบ่มีหม่องย่าง บัดทีนี้ดกแฮง บักนาวปู่ ซ้ำสิกิน สะอ่อน ดกคักดกแน่ บักนาว เห็นไหม กกน้อยๆ นั่นก็ ส่วนมากที่ว่าอยู่ในนี่ก็สิเป็นกกบักนาวนี่แหละ เวลาบ่มีก็ไปซื้อเขาก็แพง ย่ากับบักต้นผักขาเหี่ยวมาง่ายมาอยู่น้ำขอบแดนเฮ็ดน้ำขอบเอา ขอบแดนเอา
เพราะว่าอัน สิเคลียร์พื้นที่สิมั่งทั้งใต้ออกสิไว้ถ้ารถดันดินลงมา สิเอาพวกอัน ผักขอบผักขาต้นมะหอกมะฮุ่งมาไว้ทั้งที่หมด ต้นมะนาวบางส่วนก็ สิตัดออกเพราะว่ามันบ่มีพื้นที่ปลูกของกิน
มีแต่ต้นบักนาวหลาย ทุกเทื่อย่าเพิ่นสิปลูกอันต้นบักนาวก็ต้นบักฮุ่งเป็นหลัก
แม่น
อันนี้เอามาซ้ำใหม่บ่ดิแม่
ง่ายมากว่าหั่น
เอาบ่
แล้วก็สิรดน้ำ
มันสิติดบ่ล่ะ
ติด
บักฮุ่งกับบักนาวนี่คือเป็นหลักเลย เพราะว่ามันกินเฮากิน
ตะไคร้ก็ต้องง่ายมาถึงหมด เพราะว่าหม่องนี่สิบ่ถม บ่ถมบ่ว่ามันถมบ่ได้เพราะว่าเสียดายพวกต้นที่เฮาปลูกมานี่ ถ้าเฮาถมเฮาก็ต้องเอาถิ่มอีกแล้วสิมาเชื่อสิมาปลูกมาฝังกินอีกก็เถิง
ถมมาบ่ฮอดพี่ดอกพี่น้อง
เพราะว่าเฮือนนั่นล่ะเฮือนที่อัน
เพราะว่ากวด
หน่อยที่นอนนั่น
ถึงสิถมมาฮอดนี่มันก็เป็นเงินหลายบาท เพราะว่าดินมันสูง
ถ้าใจมันน่าเราก็อยากถมเราอยากเราให้ม้างออกหมดให้ถมมาหมดแต่ว่าย่าบ่ถมหม่อง เอาไปปลูกของกิน
ไว้เฮ็ดครัว เฮ็ดกิน
ผมก็บ่ได้ถมเพียงกันคือจังอันทั้งเทิงดอกพี่น้อง ก็สิถมประมาณถมทั้งเทิงอันที่อันมันน่าสิต่อเป็นครัวกับเสมอกันแต่ ย่าก็สิลดลงอีกพักหนึง พักหนึงก็คอยเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยมาให้พอดีงาม อันนี้พอดีงาม ก็บ่หลายดอกเพราะว่าอันสิวัง สิลงวักร้อยรถร้อยไปร้อยไปปลายนี่ล่ะค่ะแม่น
ก็สิประมาณนี้
ประมาณนี้ล่ะ
อันนี้
ย่าแล้วหยุดลง
ย่าสิถมก็เสียดายเพราะว่าหยัง
เพราะว่าสิปลูกได้
อันนี้หมากเอียก็แม่เขาเอิ้น
เมา
หมักเมาใหญ่
ออกมาก็ตัดทิ้งสองสามต้น
หมักเมาใหญ่นี่คือ ย่าเพิ่นก็ปลูกไว้มันก็ติดหลายอยู่แต่ว่าด้วยที่แบบว่ามัน พื้นที่มันหน่อยมันปลูกหลายอย่างมันก็เลย
ตัดออก
กินกันบ่ อันนี้ก็บักมี่ บักมี่นี่คันจำบ่ผิดบักมี่อัน
ต้นเดียวนี่ล่ะอาแคทเอามาจากกรุงเทพ
เขาว่าบักมี่ อีหยังหน่วยหน่อยๆเม็ดเหลืองๆอีหยังของเขาบุ
ตายแล้วตายอีกอยู่
<laughs>
ไว้
เขาเจ้าเพาะอยู่กรุงเทพบัดที่นี้แคทได้ลงมาบ้านพอดีเพิ่นก็เลยเอาให้ ก็เลยเอามาปลูกเบิง ตะกี้น้ำขอบนี่บักม่วงบักม่วงนี่มีเบิด
มัน
เต็มเบิด
มันพื้นที่หน่อยเนาะอันนี้ เพราะว่าย่าบ่มีดินเนาะย่ามีดินแค่ไร่ไร่กว่าๆนี่อยู่นี่
บัด
ปลูกบ้านปลูกหยังกระถมนึงมาเรื่อยแต่กี้ถ้าผู้ใดเคยเบิ่งคลิปย่าแต่เก่าก็ของอาแคทนั่น ของอยากของกินบ่อึดเนาะยา พวกกล้วยพวกอิหยังจนออกขอกออกเครืออิหยัง
หมองที่มานาเฮ็ดเฮือนน่ะก็เป็น
จนได้กินบ่ได้
กล้วยกับอันบักฮุ่ง
บัดทีนี้มันนาได้มาถมดินถมหยังก็ได้ม้างออกเอาไปเอามามันละบ่ได้มีใส่ตองกินกล้วยย่าก็เลยสิสงวนหม้องนี้ไว้ แต่มันบางคนว่าคือบ่ถมหมดปลูกกินใหม่ ปลูกกินใหม่ก็ได้อยู่แต่ซั่วสิได้กินพี่น้องเสียดาย
กว่าสิติดกว่าสิใหญ่
เสียดายเขาก็ต้องไปซื้อเขากินส่วนจังบักหนอบักหน้าแต่เขาเอาออกก็ได้ไปซื้อเขาจังบักม่วงเขาก็ ยามมันออกกันแค่สองต้นบางคนก็ว่าบ่หลายแต่ก็หลายสำหรับพื้นที่ของยามันยามมันออกมายาก็ยังคุ้นว่าได้กินยังบ่ได้ไปซื้อ
บักนาวบ้านเฮามันไกลเมืองเนาะบ่แม่นหน่วยละหน่วยจักบาทแม่
บ่ไกล ยามมันแพงมันก็แพงเด้หน่วยละอัน5 บาทยามมันแล้งยามหยังมา บาทที่นี่
แต่ว่าบ่ได้หน่วยใหญ่ส่ำนี้ได้
คันหน่วยใหญ่ๆก็หน่วยละ10 บาทเนาะ แต่ว่าอันคันเป็นโลกอะเขาก็ยามมันถึกเนี่ยเขาก็ขายโลละ50 60อยู่ดอกแต่ว่าช่วงสิถูกอยู่บางแนวเนี่ย ช่วงแล้งพู้นแล้ว
ช่วงนี้มันก็ถูกฝนถูกหยังเนาะ
บัดนี้บักฮุ่งกำลังติดแต่สิได้กินแล้วง้อมบักฮุ่ง
บักหุ่งเป็นหน่วยแล้วนี่
บ่เคยอึด บ่เคยอึดบักฮุ่งขอบักฮุ่งเขากินซื้อบักฮุ่ง2 ปีแล้ว
เพราะว่ากว่าสิติดเนาะเพราะว่าตะกี้ย่าปลูกไว้เต็มเลยบักหุ่งนี่บักหุ่งนี่
เต็มเลี้ยงคนเป็นเครื่องบ้านพุ่นละ
ผู้ใดอยู่หน้าบ้านก็ต้นนึงเนาะแม่แต่ว่าดกบักคัก ผู้ใดขี่ผ่านก็ขอบักหุ่งแหน่เด้อขอบักหุ่งแหน่เด้อแนวอยู่นี่แบบ แนวใดขอได้ก็แบ่งกันกิน
ปีนี้สิได้กินเพราะว่าอยู่หน้าบ้านย่าก็ปลูกไว้อยู่สองต้นมันกำลังใส่หน่วยข้างหลังนี่ก็หน่วยต้นนี่ก็กินบ่หมดบัดนี้
คือจังบักม่วงของแคทนี่บักม่วงมันกับ
ก็บ่หลายก็จนได้ร่นถิ่ม
แก้วขมิ้นนี่
ก็ได้ร่นถิ่ม
<laughs> สองต้นแต่ว่าบักม่วงมันน่ะเบิดอยู่แต่ว่าแก้วขมิ้นนั่นเฮาเอาไว้เบิ่งสุกมันบัดที่นี่มันถูกน้ำฝนเทิงลมแหน่แตกบัดนี้ กินฮอดก็บ่ทัน
ขาก็บ่ทันได้ดีดอกย่าหั่นก็แค่เฮ็ดอยากเฮ็ดคันบ่เฮ็ดก็อาแคทก็ หาแต่ลงมาเนาะไปเฮ็ดอย่างฟัน ส่วนปูเราก็เฮ็ดซอยหน่อยนึงแล้วก็ไปเลี้ยงควายเลี้ยงหยังแนวคนมันหน่อยส่วนน้องปามเราก็ไปเลี้ยงติดเสาเราก็บ่ได้เฮ็ดซอยเพราะเราต้องซักผ้าซักหยัง
ต่างคนต่างมีหน้าที่ ย่าเพิ่นก็อยากเฮ็ดมักเฮ็ดหากะย่างเฮ็ดบ่ได้หลายเจ็บขา
ยืนเหิงบ่ได้
ปู่หากะเจ็บขา
เมื่อวานสิเว้ากันฟังพี่น้องเอ้ย เขาเอิ้นหยังเคาะซ้ำกรรมสัตว์บอกเขาเอิ้นบอกหรือจังใด
เออ
ปวดอยู่แล้วไปไทยเบิ่งเด้ออันแคท ผูกเปผ้ายาขาดก้นขี้ทางอีกโอ้ยยาก็อยาก
ปวดขาอยู่แล้ว เปขาดอีก หล่นลงอีกตืมก็เก่า
เออห้อยเปมาหั่น ไปอันไปแม่เบิ่งโลด
นี่ไส
ขาดนั่นดิไปอยู่รออันนั่น
ก็โอ้ยอยู่นี่เหรอ
เออ
เอาหล่นใส่ปูนนะบ่
เออ
ป้า
จะเฮ็ดบ่สูงสูงเพียงอันหัวเข่านี่แหละ
คนแห้งอ้วนๆ หม้องนี้ก็สิได้ขนออกเบิดแล้วจ้ะเพราะว่าย่าเพิ่นปักต้นกล้วยต้นหยังแล้ว นี่พี่น้องเพิ่นปลูกนอน เล่น สำหรับพี่น้องใส่คลิปนี้แค่กสิมาอัปเดตส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า